อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีนวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ฟะกอดกาลอัลลอฮุตะบารักวะตะอาลาวะฮุวะอัศดะกุลกออิลีนวะลาตะฮินูวะลาตะฮซะนูวะอันตุมุลอะลานะอินกุนตุมมุอ์มินีน ศอดะกัลลอฮุลอะซีม ขอความสุขสวัสดีความกรุณาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ท่านที่รักและเคารพยิ่งทุกท่านครับ ท่านทั้งหลายที่เคารพครับช่วงนี้เป็นช่วงท้ายๆ ของเรื่องราวที่เรากำลังคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของอิทธิพลของชัยฏอน ซึ่งในช่วงท้ายนี้เรากำลังพูดกันถึงเรื่องวิธีการปกป้องหรือแก้ไขอิทธิพล ของชัยฏอนที่จะเข้ามาจู่โจมจุดยืนทางอุดมการณ์ของเรา ได้คุยกันมาก่อนหน้านี้ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการปกป้องชัยฏอนให้คลาดแคล้ว หรือให้บ้านของเราปลอดชัยฏอน ให้ตัวของเราปลอดชัยฏอน โดยกับการที่เมื่อเข้าไปในบ้านก็ให้เราได้ให้สลาม และในตอนที่ออกจากบ้าน ก็ให้เราได้ขอดุอาจากพระผู้เป็นเจ้าด้วยกับการกล่าวว่าบิสมิลลาฮิตะวักกัลตุอะลัลลอฮ์ลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม เราได้พูดกันมาจนกระทั่งถึงเรื่องในตอนที่เราจะเข้าไปในมัสยิด ซึ่งก็มีคำขอเพื่อให้รัวตัวเราคลาดแคล้วหรือปลอดชัยฏอน สรุปแล้วเวลานี้ ศัตรูตัวฉกาจซึ่งเป็นศัตรูของคนทุกคนก็คือชัยฏอน เรามีความจำเป็นครับที่จะต้องทำให้บ้านของเราปลอดชัยฏอน มัสยิดของเราปลอดชัยฏอน ตัวของเราปลอดชัยฏอนเราจึงจะมีความสุข เพราะเมื่อใดที่เราเลี้ยงดูมัน เราให้โอกาสแก่มัน แม้ว่าในเบื้องต้นๆเราจะเห็นว่ามันคือความสุขที่มันหยิบยื่นให้แก่เราแต่จริงๆแล้วไม่มีชัยฏอนตัวไหน ไม่ว่าตัวซึ่งมีหน้าเหมือนกับใครคนหนึ่งคนใดซึ่งเป็นสมาชิกภายในครอบครัวของเรา หรือชัยฏอนตัวที่หน้าเหมือนกันกับเรา มันเหล่านี้ไม่ได้ให้ความสุขอันจีรังและอมตะแก่เราแน่นอน ท่านทั้งหลายครับความจำเป็นที่เราจำเป็นจะต้องร่วมกันรับรู้รับทราบแล้วก็รณรงค์กันตรงนี้ก็คือปกป้องตัวเราปกป้องครอบครัวของเราปกป้องสังคมของเรา ให้ทุกๆคนปลอดคลาดแคล้วจากชัยฏอน ได้รับรู้เช่นเดียวกันว่าโดยลำพังเราเราไม่สามารถที่จะปกป้องมันได้เพราะชัยฏอนนั้นเป็นมัคลูกอตของอัลลอฮ์เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงสร้าง ดังนั้นต่อการที่เราจะ ปกป้องมันได้ให้ตัวเราคลาดแคล้วจากชัยฏอนเรามีความจำเป็นจะต้องขอดุอาจากพระผู้สร้างมันเพื่อให้พระองค์ได้ทรงยับยั้งมัน เหมือนที่ได้เคยเล่าให้ฟังว่าสุนัขดุซึ่งบ้านหลังหนึ่งเลี้ยงไว้ในตอนที่เราจะเดินผ่าน บ้านนั้นไปสุนัขจะเห่าจะหอนจะกัดจะกระโจนเข้ามาบดขยี้เรา เราจะปกป้องมันแค่ไหนก็ดูออกจะเป็นเรื่องยากทีเดียว แต่ถ้าหากว่าเราตะโกนเรียกเจ้าของเพื่อให้เจ้าของได้บอก กับสุนัขว่าอย่าเห่าอย่าหอนอย่ากระโจนมาขยำขยี้เราเพียงแค่เจ้าของมันเรียก เจ้าของมันบอกสุนัขนั้นมันจะหยุดทันทีชัยฏอนก็เปรียบได้กับสุนัขดังได้กล่าวแล้วในรายการของเราตรงนี้นะครับ ท่านทั้งหลายครับวิธีการปกป้องชัยฏอนอีกอันหนึ่ง ก่อนที่เราจะก้าวเข้าไปสู่ประเด็นใหม่นี้อยากจะทำความเข้าใจว่าสิ่งซึ่งมันสร้างความทุกข์ความลำบากให้เกิดขึ้นแก่เราทั้งหมดเหล่านั้นเราเรียกกันว่าชัยฏอนทั้งนั้นไม่ว่าจะมาในมาดของมนุษย์ซึ่งจะมีหน้าตาเหมือนใครก็ตามหรือจะมาในมาดของยินอัลกุรอานได้กล่าวเอาไว้ว่ามินัลยินนะติวันนัสชัยฏอนนั้นมาจากยิน หรือชัยฏอนนั้นยินหรือมนุษย์ซึ่งเลวๆนั่นเอง หน้าตาท่าที วุฒิภาวะ ต่ำเป็นเหตุทำให้ ทำให้เราได้เข้าใจว่าคนเหล่านั้น เป็นคนซึ่งที่มีอิทธิพลของชัยฏอนแฝงอยู่ในตัวเขามากมายก่ายกองเลยทีเดียว ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ สิงสารสัตว์ต่างๆสัตว์ร้ายต่างๆที่อัลลอฮ์ได้ทรงสร้างขึ้นเนี่ยถ้าหากว่าเราจะไม่มองกัน ในเชิงของการวิเคราะห์ให้ลึกซึ้งแล้วเราก็จะไม่พบว่ามันมีประโยชน์อะไร พระมหาคัมภีร์อัลกุรอานบอกให้เราได้รู้ว่าไม่ว่าอะไรที่พระองค์ทรงสร้างล้วนแล้วแต่มีประโยชน์ทั้งสิ้น งูตัวใหญ่ๆซึ่งมีพิษ แมลงป่องตัวนิดนึงซึ่งมันก็มีพิษ ถ้าเราจะมองกันดูโดยภาพรวมๆแล้วเราจะพบว่าสัตว์ที่มีพิษนั้นเป็นสัตว์ที่อัลลอฮ์สร้างมาไร้ประโยชน์ไม่มีประโยชน์ แน่นอนเมื่อมองตรงแง่ของการมีพิษแห่งมันหรือในตัวของมันเราอาจจะไม่มองเห็นเราอาจจะมองไม่เห็นประโยชน์ แต่จริงๆแล้วใช่ว่าเราจะมองอะไรก็มองอยู่ตรงจุดเดียว ไม่ว่าจะเป็นงูตัวใหญ่ๆ หรือจะเป็นแมลงป่องเราลองดูบทกวีบทหนึ่งที่กล่าวว่า นาคีมีพิษเพียงสุริโย เลยบ่ทำเดโชแช่มช้า พิษน้อยหยิ่งโยโสแมลงป่องชูหางเองอ้าอวดอ้างฤทธี นั่นแสดงให้เห็นว่า สัตว์อย่างเช่นงูตัวใหญ่ๆมีพิษมากมายเหลือเกินในขณะเดียวกันเวลามันจะเคลื่อนย้ายหรือจะเลื้อยไปไหนเนี่ย มันทำทีเรากับว่ามันไม่มีพิษมีภัยอะไรทั้งๆที่มันมีอยู่เต็มมีมากด้วย ในขณะเดียวกันถ้าเราไปดูแมลงป่อง พิษน้อยหยิ่งโยโสแมลงป่อง แมลงป่องนั้นพิษมันนิดเดียวเพราะตัวมันเล็ก แต่ในขณะเดียวกันเวลามันไปไหนนี่มันชูหาง โอ้อวดแสดงว่ามันนี่ เป็นสัตว์ที่มีพิษร้ายมาก อันนี้เป็นการเปรียบเทียบให้เราได้เห็นว่าคนที่มีความรู้มากๆก็จะเป็นคนที่มีลักษณะของความสุขุมอยู่แต่ถ้าหากว่าใครมีความรู้น้อยมีอำนาจน้อย ก็ย่อมที่จะอยากแสดง ในสิ่งที่ตนมีเพื่อให้คนอื่นเห็นว่าตนมีแยะอะไรต่างๆในทำนองนั้นจากจุดนี้จึงชี้ให้เห็นว่าแม้สัตว์บางชนิดที่อัลลอฮ์สร้างมาเรามองว่ามันมีพิษแต่ในขณะเดียวกัน ในมุมอื่นมุมมองอื่นเราพบถึงประโยชน์อย่างน้อยๆก็เป็นอุทาหรณ์ ให้เราได้ศึกษา จากงูและก็จากแมลงป่องดังได้กล่าวแล้วในตอนต้น ผมได้นำเอาเรื่องนี้มาพูดก็เพียงเพื่อที่จะเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังว่าวิธีการสร้างกำแพงปกป้องชัยฏอนซึ่งชัยฏอนโดยภาพรวมก็คือสิ่งต่างๆที่สร้างความไม่สบายใจให้เกิดขึ้นแก่เรา หะดีษของท่านนบีบทหนึ่งกล่าวเอาไว้ว่า ยาอาอิลารอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟะกอละยารอซูลุลลอฮ์ มีคนมาหาท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็มาพูดกับท่านนบีว่าเมื่อวานเนี่ย เมื่อตอนเย็นวานเนี่ยแมลงป่องทะเลทรายได้กัดฉัน ก็แปลได้ความว่า มีอาการปวด แล้วก็มาปรารภกับท่านนบีถึงการที่ตัวเองถูกแมลงป่องกัดต่อย ท่านนบีจึงกล่าวว่า หากท่านจะได้กล่าวในตอนเย็นๆ ก่อนพระอาทิตย์จะตกดินว่าอาอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามมาตมินชัรริมาคอลัก ถ้าเรากล่าวดุอาบทนี้ อาอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามมาตมินชัรริมาคอลัก ซึ่งมีใจความสรุปว่าขอปกป้อง ด้วยพระวาจาแห่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันสมบูรณ์ ขอปกป้อง ให้ได้คลาดแคล้วจากความชั่วช้าหรือสิ่งไม่ดีไม่งามต่างๆที่พระองค์ได้ทรงสร้าง ท่านนบีได้บอกว่าถ้าใครก็ตามกล่าวดุอา กล่าวบทขอพรบทนี้ในตอนเย็น เขาจะได้รับความปลอดภัยลำต่อตุรุกะเขาจะได้รับการปลอดภัย ไม่ใช่หมายความแต่เพียงความปลอดภัยที่จะได้รับนั้นจากการต่อยกัดของแมลงป่อง จากการกัดต่อยของสัตว์ร้ายเท่านั้นแต่หมายถึงชีวิตของเราจะอยู่ในภาวะปลอดภัยตลอดคืนวันนั้น อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นกำแพง จากท่านนบีสอนให้เราได้รู้ถึงวิธีการปกป้องชัยฏอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งชัยฏอนที่ว่านี้ก็คือสัตว์ร้าย ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ นอกเหนือไปจากวิธีการดังกล่าวแล้วเพื่อให้เราได้มีโอกาสรับรู้เรื่องราวที่ ที่เร่งรัด ที่สามารถนำเอาไปใช้นำเอาไป ดำเนินการนำเอาไปบริหารชีวิตของเราเพื่อให้เกิดแต่ความสุขได้ก็อยากจะได้ก้าวเข้าไปสู่รายละเอียดของกำแพงอีกกำแพงหนึ่ง นั่นก็คือกำแพงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องลักษณะเดียวกันนั่นก็คือปกป้องชัยฏอน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามามินอับดินยะกูลูฟีซอบาฮิกุลลิเยามินวะมาซาอิน ไม่มีบ่าวคนใดที่จะกล่าว ในตอนเช้าๆและตอนเย็นๆของทุกวัน กล่าวว่าบิสมิลลาฮิลลซีลายะดุรุมะอัสมิฮิชัยอุนฟิลอัรฎิวะลาฟิสสมะ วะฮุวะสซะมีอุนอาลีม กล่าวอย่างเนี้ยสามครั้ง ไม่มีสิ่งใดๆไม่เพียงแต่เฉพาะแมลงป่อง งูที่มีพิษสัตว์ที่มีพิษเสือสิงห์กระทิงแรดหรืออะไรก็ตามที ที่จะมาหักเหที่จะมาสร้างอันตรายให้เกิดขึ้นแก่ตัวผู้ที่อ่านดุอาบทนี้บิสมิลลาฮิลลซีลายะดุรุมะอัสมิฮิชัยอุนฟิลอัรฎิวะลาฟิสสมะวะฮุวะสซะมีอุนอาลีม ท่านทั้งหลายที่เคารพครับนั่นก็เป็นหะดีษของท่านนบีอีกบทหนึ่ง ที่ให้คำแนะนำแก่เราว่า ต่อการที่เราอยากจะได้ความสุขอยากจะมีความสุขในโลกนี้ อยู่ในภาวะปลอดความทุกข์ในโลกนี้ไม่ว่า เราจะอยู่ที่บ้านของเรา เราจะอยู่ที่มัสยิดเราจะอยู่ที่นอกบ้าน เราย่อมที่จะ ให้ความมั่นใจแก่ตัวเราโดยรับเอาคำสอนของพระศาสดาที่บอกว่าใครก็ตามอ่าน หรือกล่าวบทขอพรบทนี้บิสมิลลาฮิลลซีลายะดุรุมะอัสมิฮิชัยอุนฟิลอัรฎิวะลาฟิสสมะวะฮุวะสซะมีอุนอาลีม จะไม่มีสิ่งใด สร้างความทุกข์ให้เกิดขึ้นแก่เราโดยเด็ดขาด คำว่าสิ่งใดตรงนี้ก็แปลได้ความว่าไม่เพียงแต่เฉพาะแมลงสัตว์กัดต่อยเท่านั้น มนุษย์ที่จะคิดทำร้ายเรา คนชั่วที่จะคิดลักคิดขโมยเรา หรือผู้ที่ไม่ปรารถนาดี ที่จะคอยจ้องทำร้ายรังแกเราบุคคลต่างๆเหล่านี้จะรับการคุ้มครอง เราจะรับการคุ้มครองจะรับการปกป้องจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาท่าน ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ ถ้าหากเราจะมองกันดู เพื่อสร้างสรรค์ชีวิตที่ดี สร้างสรรค์ชีวิตที่มีความสุขให้เกิดขึ้นแก่ตัวเรา เราน่าจะได้มองว่าชีวิตในแต่ละวันซึ่งแต่ละคนมี กันอยู่ด้วยกันทั้งหมดยี่สิบสี่ชั่วโมงนี้ เราอยู่กันตรงไหน อันเป็นสถานที่ที่แน่นอนแล้วก็มีระยะเวลาอันยาวพอสมควร ที่ห้องนอนของเรา ทุกคน ต้องพักผ่อนหลับนอนวันหนึ่งหนึ่งหกชั่วโมงถึงแปดชั่วโมง สถานที่ตรงนั้น ก็ไม่ควรที่จะเป็นสถานที่ซึ่งเปรียบประดุจโรงแรม หรือสถานที่ขับร้องเพลงคาราโอเกะ หรือสถานที่ที่มีนิทรรศการฝาผนังที่มีภาพโป๊ภาพเปลือยภาพนุด ท่านทั้งหลายครับบรรยากาศในห้องนอนซึ่งเราจะต้องใช้ชีวิตอยู่กันตรงนั้นอันเป็นชีวิตที่ถ้าหากจะดูกันในรายละเอียดแล้วเราก็จะพบว่า เราเกือบที่จะหมด หมด หมดโอกาสต่อการที่เราจะปกป้องพยันตรายต่างๆเพราะเรานอนหลับเป็นที่ที่เรานอน แมลงป่องอาจจะมากัดมาต่อยเรา งูร้ายอาจจะมาพ่นพิษกัดเรา หรือขโมยผู้ไม่หวังดีอาจจะ เข้ามาทำร้ายร่างกาย ฉกชิงทรัพย์สินของเราซึ่งในตอนนั้น เราหลับอยู่ ท่านทั้งหลายครับ การที่เราจะปกป้องการที่เราจะมีความพร้อมต่อการที่จะหลีกหนีหรือปกป้องพยันตรายนั้นก็คือในตอนที่เรา ไม่ได้หลับ ดังนั้นเมื่อเรามาบริหารมาพิจารณาถึงวันเวลาซึ่งแต่ละคนมีกันทุกคนยี่สิบสี่ชั่วโมง ดูว่าเวลาไหนเป็นเวลาที่เราอ่อนที่สุด เป็นเวลาที่เรามีความพร้อมต่อการที่จะผลักดันหลีกหนีสิ่งที่เราไม่พึงปรารถนามากที่สุดแน่นอนที่สุดคือเวลาที่เรานอน เวลาที่เรานอนตรงนั้น ก็ควรอย่างยิ่งก่อนจะนอนเราควรจะได้ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระศาสดาเคยบอกกับพระนางอาอิชะห์ว่าก่อนจะนอนอาอิชะห์เธอจงอ่านกุรอานสักจบหนึ่งก่อนจะนอนเธอไปทำฮัจญีเสียก่อน ก่อนไปนอนเธอจะต้องสร้างความมั่นใจว่าเธอเป็นผู้ที่ทุกคนในโลกนี้เขารักเสียก่อน สามสี่ประการนี้ที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ได้บอกให้พระนางอาอิชะห์กระทำก่อนนอน ท่านทั้งหลายครับ พระนางอาอิชะห์ได้ถามท่านรอซูลุลลอฮ์ว่าโอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ถ้าหากว่าก่อนจะนอนฉันต้องต้องไปทำฮัจญีซะก่อน ถ้าก่อนจะนอนฉันจะต้องอ่านอัลกุรอานก่อน ถ้าก่อนจะนอนฉันจะต้องมีความมั่นใจก่อนว่าคนทุกคนเขารักฉัน ถ้าอย่างนี้ฉันคงไม่มีโอกาสได้นอนแน่นอน ได้รับคำตอบจากนบีว่ามิใช่หมายความว่าต้องอ่านอัลกุรอานทั้งเล่มจริงๆทั้งจบจริงๆให้อ่านกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดอัลลอฮุซอมัดลัมยะลิดวะลัมยูลัดวะลัมยะกุลละฮูกุฟูวันอะฮัดสามครั้ง จะได้พลานิสงส์ได้ผลบุญเหมือนกับการอ่านอัลกุรอานหนึ่งจบ ให้กล่าว ให้ขอดุอา ให้ทำสิ่งที่ดีที่งาม ให้ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พระองค์ได้ทรงอภัยทรงมีความรัก แก่ผู้คนทั้งหลาย แก่พี่น้องมุสลิม เพียงแค่ตรงนี้เราช่วยขอดุอา จากอัลลอฮ์ให้แก่พี่น้องมุสลิมได้รับความรักจากอัลลอฮ์ ให้แก่พี่น้องมุสลิมได้รับการอภัยจากอัลลอฮ์เพียงอย่างนี้ใครเขารู้เขาก็รักเรา อะไรต่างๆในทำนองนี้ นั่นคือการเตรียมการเพื่อที่จะเข้าสู่การ หลับหลับนอนหรือในในการพักผ่อน ท่านทั้งหลายครับอัลลอฮ์จะคุ้มครองเรา ในตรงนั้นในตอนที่เรานอนนั้นคือเวลาที่เราพักผ่อน ตาเราไม่เห็นอะไร หูเรา ก็จะไม่สามารถฟังอะไรได้ในลักษณะที่เราเคยฟังอย่างเป็นปกติในตอนที่เราตื่นจากนอน ประสาทสัมผัสทุกส่วนของเรา ก็ต้องการพักผ่อนมันจึงสงบนิ่งเหมือนกับมันไม่พร้อมต่อการที่จะรับรู้ภาวะปกติ ท่านทั้งหลายครับมันจึงเป็นโอกาสที่ศัตรูจะจู่โจมเข้ามาบดขยี้เราโดยเฉพาะอย่างยิ่งชัย ชัยฏอนหรือศัตรูอย่างเช่นชัยฏอน ไม่มีทางใดที่เราจะสร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้นแก่ตัวเราว่าตรงนั้น ตรงเวลาที่เราจะพักผ่อน ในห้องนอนของเรา เพื่อที่จะให้เราได้เกิดความมั่นใจว่าเราปลอดชัยฏอนเราจะรับการพักผ่อนเพื่อที่จะตื่นขึ้นมาทำอามัลอิบาดัต ไม่มีอะไรที่จะสร้างความมั่นใจให้เกิดขึ้นแก่เราได้ ไม่มีวิธีการใด ไม่ว่าบ้านของเรา เราจะ มีเหล็กดัดมีมุ้งลวดมียามคุ้มกันมีอะไรต่อมีอะไรสารพัดสารเพ แต่ถ้าหากว่าคนเหล่านั้นเกิดเผลอแล้วเวลานี้อาวุธเครื่องไม้เครื่องมือในการที่จะงัดในการที่จะแงะในการที่จะเป่าเหล็กทั้งดุ้นให้มันกระจุยหลุดออกไปและเขาก็ลอดตัวเข้ามาแม้แต่กระทั่ง ธนาคาร ผู้ไม่หวังดีหรือว่าโจร ขโมยก็ยังสามารถเจาะเข้าไปแล้วก็ดึงเอาทรัพย์สินในคลังในเซฟของธนาคารออกมาใช้ได้ซึ่งก็มีข่าวออกมามากมายเลยทีเดียวในวันนี้ในยุคนี้ท่านทั้งหลายที่เคารพครับเพื่อความปลอดภัยให้ตัวเราคลาดแคล้วจากชัยฏอนไม่มีทางใดที่จะดีไปกว่าการทำให้ตัวเราเองได้รับความรักจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเราก็ขอจากอัลลอฮฺให้พระองค์ได้ทรงปกป้องเราอย่างน้อยๆขออะไรไม่เป็นก็กล่าวคำว่าอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม ฉันขอปกป้องจากอัลลอฮ์ให้ตัวฉันเองนี่คลาดแคล้วปลอดภัยจากชัยฏอนมารร้าย เพียงแค่นี้ เราก็จะรับการปกป้องจากอัลลอฮ์แล้วแต่ปัญหาสำคัญที่เราพึงตระหนักก็คือมิได้หมายความว่าทุกคนที่กล่าวคำเนี่ย ทุกคนจะรับการปลอดภัยหรือจะรับความปลอดภัยจากอิทธิพล ของมารร้ายชัยฏอน มีความจำเป็นเหลือเกินที่เราจะต้องทำตัวของเราให้เป็นที่รักของพระเป็นเจ้า พระองค์ใช้อะไร พระองค์แนะนำอะไรพระองค์สอนอะไรพระองค์ต้องการอย่างไรเราจะต้องทำในสิ่งต่างๆเหล่านั้นไม่ได้ทำเพื่อพระองค์แต่ทำเพื่อตัวเราเอง เราทำ เพื่อ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประโยชน์ได้แก่ตัวเราเอง เมื่อทำไปแล้วพระองค์ก็จะรับรู้ว่าเราเป็นผู้ที่รักใคร่พระองค์จริงพระองค์ก็จะหยิบยื่นความรักนั้นให้แก่เราเมื่อใครก็ตามได้รับความรักได้รับการหยิบยื่นความรักจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเขาคนนั้นจะเป็นคนที่รับการคุ้มครอง เป็นความจริงที่เราต้องยอมรับว่าใครก็ตามเขาชอบเราเนี่ยเขาอยากจะอยู่ใกล้ชิดเรา เขาอยากจะดูแลเราเขาอยากจะให้โอกาสให้ความสุขแก่เรา เมื่อเขาใกล้ชิดเรา เมื่อเขาชอบเราเขาจะใกล้ชิดเรา เขาจะชอบเรา เขาจะช่วยเหลือเรา เขาจะทำทุกอย่าง เพื่อให้ ความใกล้ชิดและความรักความเสน่หาของเขาที่มีต่อเรา ได้รับความชื่นมื่น ได้รับความอิ่มเอิบ ท่านทั้งหลายครับ เพียงแค่เราทำให้เราเป็นที่รักของอัลลอฮ์ เราไม่จำเป็นต้องขออะไรเลย พระองค์รู้ดีว่า คนที่รักพระองค์ต้องการอะไร พระองค์รู้จักตัวเรา รู้จักความต้องการของเรา มากกว่าตัวเราเองรู้จัก มากกว่าใครก็ตามที่เขาว่าเขารักเรา รู้จักว่าเราควรจะมีอะไร ควรจะได้อะไร ควรจะ ขออะไร ท่านทั้งหลายที่เคารพครับ ตะวักกัลอัลลอฮ์ ทำให้ดีที่สุด เลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้แก่ชีวิตของเรา แล้วก็ใช้ความพยายามในสิ่งที่เราเลือกนั้นให้เต็มความสามารถ เพียงแค่นี้แหละครับ ชีวิตของเราจะเป็นชีวิตที่ปลอดชัยฏอน ตกลงสรุปความได้ว่าวันนี้เราได้คุยกันถึงเรื่องการสร้างกำแพงปกป้อง สิ่งที่เราไม่พึงปรารถนา ในประการแรกก็คือในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ สิงสาราสัตว์หรือแมลงพิษ กัดต่อย เราสามารถที่จะขอดุอาด้วยกับคำขออาอูซุบิกะลิมาติลลาฮิตตามมัตมินชัรริมาคอลัก และต่อการที่เราจะให้ตัวเราเองปลอด มีความสะดวกสบายมีความสุขในยามที่เรานอนพักผ่อน ซึ่งเป็นเวลาที่เราจะได้ พักผ่อนกันอย่างเต็มที่ทั้งในด้านของสังขารและในด้านของวิญญาณ เพื่อความปลอดภัย เพราะในช่วงตรงนั้นเป็นช่วงซึ่งเรามีอิทธิพลต่อการที่จะปกป้องอะไรต่อมีอะไรน้อยมาก เนื่องจากเราต้องการที่จะให้แม้แต่ประสาทสัมผัสของเราได้มีโอกาสพักผ่อน เราก็ขอดุอากันตรงนั้น ด้วยกับคำขอที่ว่า บิสมิลลาฮิลลซีลายะดุรุมะอัสมิฮิชัยฟิลอัรฎิวะลาฟิสสมาวะฮุวะสมีอุนอาลีม เพียงแค่นี้ชีวิตของเราก็จะปลอดภัยในทุกจังหวะแห่งชีวิต พบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับ ขอความสุขสวัสดี ความกรุณาปราณีจากองค์พระผู้เป็นเจ้า จงประสบแด่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกัน วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์